วันนี้แม่นายจะมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีคราบดำที่อยู่ตามซอกตามมุมนะคะ หรือว่าตรงขอบยาแนวแบบนี้นะคะ วันนี้แม่นายจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ให้เพื่อนๆ ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนผสมนะคะ เราจะใช้แค่ 3 อย่างนี้เท่านั้นค่ะ อันแรกนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ยาล้างจานประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆ ก็สามารถกะปริมาณเอาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะสำหรับปริมาณน้ำส้มสายชูนะคะ จะใช้เท่ากับน้ำยาล้างจานเลยค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำยาไฮเตอร์นะคะ ใช้ประมาณ 2-3 ฝาก็ได้ค่ะสำหรับห้องน้ำใครที่มีคราบฝังแน่นฝังลึกนะคะ ก็สามารถใช้ปริมาณ 3 ฝาได้เลยค่ะ ก่อนที่จะใช้น้ำยาที่เตรียมไว้นะคะ ให้ใช้น้ำนะคะ ฉีดให้ทั่วห้องน้ำก่อนนะคะ ให้ใช้น้ำยาที่เตรียมไว้นะคะ มาฉีดตรงขอบยาแนวนะคะ หรือว่าที่มีคราบสกปรก คราบฝังแน่น หรือว่าคราบดำต่างๆ ที่พื้นห้องน้ำได้เลยค่ะ ตามซอกตามมุมก็ได้นะคะให้เราฉีดทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ นั้นนะคะ ให้ใช้แปรงค่อยๆ ถูนะคะ ถูเบาๆ แบบนี้นะคะ คราบเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลยค่ะ